ติดตามข่าวสารนโยบายรัฐบาลมติคณะรัฐมนตรีและข่าวสารในประเด็นที่น่าสนใจในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนและการพัฒนาประเทศในรายการ เก้าสิบสาม วาไรตี้ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา หกโมงเย็นหลังเคารพธงชาติทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ และเพจ สวทเบตง News สำหรับในช่วงนี้นะคะมาติดตามค่ะกับเรื่องราวของเงินหมื่นเฟส 2นะคะสำหรับผู้สูงอายุกันบ้างนะคะที่จะมีการโอนเงินนะคะในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้ค่ะนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้เปิดเผยถึงความคืบหน้านะคะโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุค่ะว่ากระทรวงการคลังค่ะจะดำเนินการโอนเงินให้กับประชาชนกว่า สาม ล้านคนนะคะวงเงินราว สามหมื่น ล้านบาทค่ะภายในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้และจะแล้วเสร็จค่ะภายในหนึ่งวันและจะทำการโอนจ่ายเงินซ้ำสำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์แต่ยังไม่ได้รับเงินทั้งสิ้นสามครั้งค่ะซึ่งกรณีดังกล่าวนะคะส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องของการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนและขอความร่วมมือประชาชนหากยังไม่ดำเนินการผูกพร้อมเพย์ดังกล่าวให้รีบติดต่อไปยังธนาคารเพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดในการโอนจ่ายเงินในครั้งนี้โดยเปิดสายด่วน หนึ่ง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  ซึ่งเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการอุทธรณ์ตรวจสอบสิทธิ์หรือตรวจสอบคุณสมบัติในการเข้าร่วมโครงการอีกครั้งสำหรับผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์ค่ะทั้งนี้นะคะโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุโครงการไร่ละพันและโครงการ Easy e-Receipt ได้รับผลตอบรับที่ดีจากประชาชนเป็นอย่างมากส่งผลให้โมเมนตัมทางเศรษฐกิจของประเทศไทยดีขึ้นโดยในช่วงไตรมาส สอง ค่ะก็จะมีโครงการแจกเงิน หนึ่งหมื่น เฟส สาม เม็ดเงินกว่า หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านบาทเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจอีกครั้งส่วนกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนค่ะก็จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนนะคะซึ่งกำลังหาวิธีในการตรวจสอบเพื่อพิสูจน์คุณสมบัติบางประการและจะชี้แจงรายละเอียดต่อไปซึ่งคาดว่าจะไม่เกินภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนนี้นะคะก็คงจะได้ติดตามกันต่อนะคะสำหรับการแจกเงินหมื่นในเฟสที่สามนี้นะคะจะมีเพิ่มเติมข่าวสารอัปเดตยังไงนะคะฝากทุกคนติดตามกันได้ค่ะ ติดตามรับฟังรายการ เก้าสิบสาม วาไรตี้ได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา หกโมงเย็นหลังเคารพธงชาติทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ และเพจ สวทเบตง News